สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวชาวนามากๆเลยนะครับ เรื่องการทำนานี่แหละ แต่จะเจาะจงไปที่ การจัดการตอซังกับฟางข้าวหลังเกี่ยว ซึ่งปกติเราก็จะเห็นภาพการเผากันชินตาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาพที่คุ้นเคยกันดีเลย
วันนี้เราเลยมีข้อมูลจากทางศูนย์วิจัยข้าวเชียงรายของกรมการข้าวนะครับ มาลองดูกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการเผามันส่งผลเสียยังไงบ้าง และมันมีทางเลือกอื่นไหมที่ไม่ต้องเผา
ค่ะ ประเด็นเรื่องการเผานี่จริง ๆ มีผลกระทบเยอะกว่าที่เราคิดนะคะ จากข้อมูลเนี่ยอย่างแรกที่ชัดๆ เลยก็คือปัญหาฝุ่น PM 2.5 ค่ะ
ครับ อันนี้กระทบสุขภาพเราโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ เป็นละอองเล็ก ๆ ที่เข้าไปในระบบทางเดินหายใจได้เลย แล้วก็กระทบสิ่งแวดล้อมเป็นวงกว้างด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ การเผายังปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาด้วย
โอ้ตัวการโลกร้อนเลย
ถูกต้องค่ะ เป็นตัวการหลักของภาวะเรือนกระจกทำให้โลกร้อนขึ้น สภาพอากาศก็แปรปรวนอย่างที่เราเจอกันฝนแล้งบ้างฝนทิ้งช่วง หรือบางทีก็ตกหนักจนน้ำท่วมไปเลย
ครับ นอกจากเรื่องอากาศแล้วมีผลด้านอื่นอีกไหมครับ การเผาเนี่ย
มีผลกับดินโดยตรงเลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก การเผาเนี่ยก็เหมือนเราเอาปุ๋ยดีๆ ทิ้งไปเฉยๆเลยนะคะ เพราะว่าในฟางข้าวเนี่ยมันมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อข้าวเยอะมาก ทั้งไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม
อือหือ
แล้วก็ยังมีซิลิก้าอีก แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือ อินทรียวัตถุค่ะ
อินทรียวัตถุ
ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนหัวใจของดินดีๆ เลย ช่วยให้ดินร่วนซุย อุ้มน้ำได้ดี พอเราเผาไปปุ๊บ ดินก็เสียของพวกนี้ไปหมดเลย
โหยเสียดายเลยนะครับ
ค่ะ แล้วผลที่ตามมาคือ โครงสร้างดินมันจะเสีย ดินจะจับตัวกันแน่นขึ้น แข็งขึ้น แล้วความร้อนจากการเผาเนี่ยยังไปทำลายพวกจุลินทรีย์ สิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ที่มีประโยชน์ในดินด้วยนะคะ
อ๋อ พวกที่ช่วยย่อยสลายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พวกนี้ช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ทำให้ดินมีชีวิตชีวา แล้วการเผายังทำให้หน้าดินเสียความชื้นไปเร็วมากด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วผลเสียมันรอบด้านจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วถ้าไม่เผาเราพอจะมีทางเลือกอื่นไหมครับ ในการจัดการฟางกับตอซังพวกนี้
มีค่ะ มีทางเลือกที่น่าสนใจอยู่ 2 แนวทางหลักๆ เลยนะคะ แนวทางแรกก็คือการนำฟางข้าวไปใช้ประโยชน์ด้านอื่น ซึ่งจริง ๆทำได้เยอะมากๆ เลยค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็ตั้งแต่เอาไปอัดฟางเป็นก้อน ใช้เป็นอาหารหยาบให้วัวควาย
อ๋อ ครับครับ
หรือเอาไปใช้คลุมดินในแปลงผักหรือสวนผลไม้ ก็ช่วยรักษาความชื้น ลดวัชพืชได้ดีมากนะคะ
อืม อันนี้น่าสนใจ
ค่ะ หรือจะเอาไปเพาะเห็ดฟาง อันนี้ก็สร้างรายได้เสริมได้อีกทางเพราะกากเห็ดเหลือก็ยังเอาไปทำปุ๋ยต่อได้อีก
โห ครบวงจรเลย
ใช่ค่ะ หรือจะเอาฟางไปทำปุ๋ยหมักโดยตรงเลยก็ได้เหมือนกัน คือมันไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเรื่องเผานะคะ แต่มันเปลี่ยนของเหลือทิ้ง ให้กลายเป็นรายได้ หรือเป็นตัวช่วยบำรุงดินได้เลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าฟางข้าวที่เราเห็นกันเนี่ยจะเอาไปต่อยอดได้ขนาดนี้ แล้วอีกวิธีล่ะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจัดการให้มันจบในแปลงนาเลยทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ อีกวิธีก็คือการไถกลบตอซังแล้วก็ฟางข้าวลงไปในดินโดยตรงเลยค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยคืนอินทรียวัตถุธาตุอาหารกลับสู่ดินไปเลยค่ะทำได้ดีที่สุดตอนที่ดินยังมีความชื้นอยู่นะคะ
ครับ แล้วขั้นตอนมันยุ่งยากไหมครับ การไถกลบเนี่ย
ก็ไม่ซับซ้อนมากค่ะ อาจจะแบ่งเป็น 2 แบบหลักๆ คือเตรียมดินแบบแห้งกับแบบเปียก ถ้าเป็นแบบแห้งนะคะ หลังเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย เราอาจจะพ่นจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยสลายฟาง อันนี้ทางกรมการข้าวหรือกรมพัฒนาที่ดินเขาก็มีแจกจ่ายอยู่ค่ะ
ครับ
พ่นลงไปบนตอซังกับฟาง แล้วก็ใช้รถไถไถกลบพลิกฟางลงไปในดิน ทิ้งไว้สักประมาณ 15-30 วันให้ฟางมันเริ่มย่อยสลาย แล้วค่อยไถเตรียมดินไถแปลไถทำเทือกตามปกติ
อ๋อ ต้องให้เวลามันย่อยหน่อย
ใช่ค่ะ ส่วนถ้าเป็นแบบเปียกก็คือระบายน้ำเข้าแปลงนาให้พอท่วมตอซัง แล้วก็อาจจะพ่นจุลินทรีย์ช่วยย่อยเหมือนกัน จากนั้นก็ใช้รถไถปั่นให้ฟางมันจมลงไปในดิน หมักทิ้งไว้สัก 15-15 วัน แล้วก็ทำเทือกเตรียมปลูกข้าวได้เลยค่ะ
ฟังดูแล้วจริง ๆ ขั้นตอนมันก็เพิ่มมานิดหน่อยช่วงเตรียมดินนะครับ แต่หลังจากนั้นการปลูกการดูแลอะไรต่างๆ ก็เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ หลักๆ ก็เหมือนเดิม
สิ่งสำคัญอาจจะอยู่ที่การปรับมุมมองทัศนคติของเราด้วย อย่างในข้อมูลเขามีคำเมืองบอกว่า แค่เปลี่ยนแนวคิดชีวิตก็เปลี่ยนละเจ้า แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน
ค่ะ อันนี้จริงเลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้เหมือนจะมีรถเกี่ยวข้าวที่มีอุปกรณ์ช่วยสับฟาง กระจายฟางให้มันสม่ำเสมอด้วย อันนี้ก็น่าจะช่วยให้ไถกลบง่ายขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่ค่ะ เทคโนโลยีพวกนี้ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
งั้นก็สรุปได้ว่าการเผาตอซังฟางข้าวเนี่ย แม้จะดูเหมือนง่าย เร็ว แต่ว่าผลเสียระยะยาวมันเยอะมากจริง ๆ ทั้งสุขภาพ สิ่งแวดล้อม แล้วก็ตัวดินเองด้วย
ค่ะ
ในขณะที่ทางเลือกอื่นอย่างเอาฟางไปใช้ประโยชน์ หรือว่าการไถกลบเนี่ยถึงจะดูมีขั้นตอนเพิ่ม แต่จริง ๆ แล้วมันคือการคืนกำไรให้ผืนนา ให้สิ่งแวดล้อมในระยะยาวเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วประเด็นที่น่าคิดต่อจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ พอเรารู้แล้วว่าการไม่เผามันมีประโยชน์เยอะขนาดนี้ทั้งกับตัวเกษตรกรเองกับส่วนรวมคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะมีปัจจัยสนับสนุนอื่น ๆ ยังไงได้อีกบ้างคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายส่งเสริมจากภาครัฐ หรือเทคโนโลยีที่มันเข้าถึงง่ายเหมาะสม หรือว่ากลไกตลาดที่จะมารองรับผลผลิตจากการใช้ฟาง
ครับครับ
เพื่อที่จะช่วยจูงใจแล้วก็สนับสนุนให้เกษตรกรจำนวนมาก หันมาใช้วิธีทำนาปลอดการเผาแบบนี้ได้จริง ๆ อย่างกว้างขวาง แล้วก็ยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ